Alarm bot down. Bomb grenade out.
เฮด
จ๋า
Reloading.
โอ้โอ้ตายแล้ว
มัวแต่แรกเลย
เออตายแล้วอ่ะ
One enemy remaining.
ก็ไฟ
Satchel out.
<laughs>
<laughs>
กูโคตรฟรี
ปาระเบิดเข้าไปด้วยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เปี้ยงโกง
Match point.
กูเอาฮิวไว้
Healing over here. Oh.
มุกพีคดิ
One enemy remaining.
เฮ้ยอยู่นี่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 ฮ่าฮ่าฮ่า
ปืน
เดี๋ยวนี่นี่นี่ชัวร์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 เพชรยิงไปแล้วสองร้อยเพชรยิงไปแล้วสองร้อย
เซเซเซ
รับไปแล้ว
Thirty
มันกลับไปหลังมันกลับไปหลังแล้วมันกลับไปหลังมันกลับไปหลังแล้วกลับไปหลังแล้วมาฆ่ามันเฮ้ยอยู่นี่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 ฆ่ามันฆ่ามันปักล็อกดาวน์เก็บล็อกดาวน์เปล่าเก็บล็อกดาวน์เปล่าเดี๋ยวไม่ทันนะ
มันเข้าไป แล้ว
Ten seconds left.
แผนอยู่
วางวางวางอย่าปักนะอย่าปักนะปักแล้วนะ
Spike planted.
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ยมีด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 
เหนื่อยวะ
อยู่นู่นหมดเลยอยู่นู่นหมดเลยน่ะกูติ๊กม่วงหมดอ่ะแบบนั้นแหละ
One enemy remaining.
สวย
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
Teleport's ready.
ได้ยิน
ซื้อมีดก่อนเขาไม่ต้องซื้อหรอกช่างมัน
วางวางแถบทุกมุมนั่นแหละอะวางทุกมุม
Sound sensor up.
โอ้ซื้อวางแถบอ๋อวางแถบ
Placing alarm bot.
ระวังคู่
ฟังทำไม
They'll learn.
เดี๋ยวคิดจะออกเหรอ
ต้องเดินเกม
สอง
ทีนี้ก็ต้องเดิน
แผนสองวอนะ
Barrier deployed.
มีดหน้ามีเยอะมากน่ะอุ้ยอันตรายอันตราย
Listening.